สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่หน้า boutique hotel สไตล์จีนที่มีชื่อว่าตักหลักเกียนะครับเราไม่ได้พาทุกคนมาชมโรงแรมเพียงอย่างเดียวแต่เราจะมาพูดคุยกับเจ้าของสถานที่แห่งนี้กันด้วยครับเพราะเขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่เข้าร่วมโครงการของภาครัฐที่มีชื่อว่าพักทรัพย์พักหนี้เป็นมาตรการที่ออกมาเพื่อช่วยเหลือเจ้าของกิจการที่ทำธุรกิจบนสินทรัพย์ของตัวเองนะครับและได้รับผลกระทบจากช่วงโควิดที่ผ่านมาเรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงติดตามชมได้พร้อมๆกับพวกเรา Living Sneak Peek ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับพักทรัพย์พักหนี้กันก่อนนะครับฟังจากชื่อเนี่ยก็น่าจะพอนึกออกว่าโครงการนี้เนี่ยมีมาเพื่อช่วยคนที่เป็นลูกหนี้ของสถาบันการเงินนั่นเองนะครับถ้าคุณอยากจะเข้าร่วมโครงการหนึ่งก็เลยก็คือคุณต้องเป็นเจ้าของกิจการที่ประกอบธุรกิจประกอบกิจการในเมืองไทยจดทะเบียนในเมืองไทยและข้อ2ครับคุณเคยเป็นลูกหนี้ของสถาบันการเงินมาก่อนหน้านี้โดยการใช้ทรัพย์สินที่คุณมีไปเป็นหลักค้ำประกันในการกู้หนี้ยืมสินนั่นเองครับคือไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นอาคารพาณิชย์ที่เอามาประกอบธุรกิจปัจจุบันของคุณเช่นเป็นโรงแรมเป็นร้านค้าร้านอาหารเป็นร้านนวดหรือร้านสปาต่างๆนะครับโครงการนี้มีความน่าสนใจตรงที่ว่ากำกับดูแลโดยแบงก์ชาติโครงการนี้ครับจะให้คุณนะครับตีโอนทรัพย์สินเหล่านั้นที่ใช้เป็นหลักค้ำประกันเนี่ยไปให้กับแบงก์ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของคุณไปเลยสิ่งที่จะได้จากการทำสิ่งนี้ก็คือมูลค่าของทรัพย์สินของเรานะครับจะช่วยลดภาระหนี้เดิมลงไปโครงการนี้ครับจะแตกต่างจากการตีโอนทรัพย์สินไปให้แบงก์ในกรณีอื่นๆซึ่งแบงก์สามารถที่จะเอาทรัพย์สินของเราครับไปขายทอดตลาดในราคาตลาดได้เลยแต่กรณีนี้ครับเราจะมีการทำสัญญากับแบงก์โดยแบงก์นะครับจะให้เราสามารถที่จะเช่าทรัพย์สินนั้นในการทำธุรกิจเดิมต่อไปได้อีกและเมื่อครบระยะสัญญาเราครับก็จะเป็นคนแรกที่มีสิทธิ์ในการซื้อทรัพย์สินนั้นคืนกลับมาเป็นของเราเองนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณจะมีความปลอดภัยในการที่ทรัพย์สินนั้นจะไม่ตกเป็นของคนอื่นก่อนหน้าคุณและค่าเช่าที่คุณใช้เช่าเพื่อประกอบธุรกิจตลอดอายุสัญญานะครับจะนำไปหักลบจากค่าซื้อคืนในครั้งสุดท้ายด้วยเท่ากับว่าในท้ายที่สุดครับราคาที่คุณจะต้องซื้อทรัพย์สินนั้นคืนกลับมาเป็นของตัวเองถูกกว่าราคาตอนแรกที่ตีโอนไปให้แบงก์เสียอีกเพราะว่ามันได้รับการหักค่าเช่าระหว่างทางนั้นออกไปเรียบร้อยแล้วครับโดยระยะเวลาในการขอเข้าร่วมโครงการพักทรัพย์พักหนี้นะครับสามารถทำได้ภายใน2ปีนับตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน 2564 ที่ผ่านมานะครับโดยคนที่ทำสัญญากับแบงก์ก็จะมีกรอบสัญญานะครับไม่เกิน 5 ปีที่เราสามารถที่จะซื้อคืนทรัพย์สินนั้นกลับมาเป็นของเราเองครับและเพื่อให้ทุกคนนะครับได้เห็นภาพว่าโครงการนี้มีประโยชน์อย่างไรวันนี้เราจะไปพูดคุยกับตัวจริงครับเจ้าของธุรกิจโรงแรมตักหลักเกียที่เรามาเยี่ยมชมกันในวันนี้ซึ่งเป็นคนที่เข้าร่วมโครงการพักทรัพย์พักหนี้ด้วยว่าเขาได้รับประสบการณ์และได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ยังไงบ้างนะครับตามไปชมพร้อมกันเลยครับ ครับ
ผมวิชัยอริยรัตโตภาสนะครับเป็น owner ของตักหลักเกีย พื้นฐานของผมนี่แต่ก่อนก็มีเปิดร้านวิดีโอก่อนแล้วก็มามินิมาร์ทแล้วก็มาร้านอินเทอร์เน็ตพอหลังจากอินเทอร์เน็ตแล้วเราก็มีซื้อคอนโดปล่อยเช่ามีอาคารพาณิชย์ปล่อยเช่าคือเราก็พยายามหา
ครับ
asset ที่ว่ามัน value
ครับ
มันเพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่โดน
ครับ
disrupt
ผมครับ
สังเกตดูว่าธุรกิจที่ผมทำมาเนี่ยมันจะโดน disrupt มาตลอด
ก็เลยมาเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเข้าสู่
เป็นจุดเริ่มต้นที่เรา
อสังหาริมทรัพย์
ใช่ที่เราต้องการมาสู่
ครับ
asset ที่ว่ามันมี value แล้วมูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆที่แรกจะเป็น
ครับ
LOFTEL
ครับ
22 นะฮะเมื่อ8ปีที่แล้วแต่พอเปิดมาก็ประสบความสำเร็จหลังจากปีนั้นพอประสบความสำเร็จเราก็ขึ้นเป็นสาขาที่2เลย
ครับ ครับ
อยู่ที่หัวลำโพงก็คือ LOFTEL Station ใกล้หัวลำโพงแล้วก็ใกล้
ครับ
MRT เลยเราขายทำเลอย่างเดียวเราจะมีเปิดอีก
ครับผมครับ
3-4 สาขาก็คือมีสาขาที่3ก็จะเป็น hotel ละ
ครับ
ก็เป็นตักลักเกียที่นี่
ที่เราเยอะครับ
เป็นรูปแบบโรงแรมเลยคนวิวนั่งวีลแชร์คนแก่อะไรพักได้สะดวกมีลิฟต์มีอะไร
ครับ ครับ ครับ
มีสระน้ำนะครับแรกเลยเนี่ยจริงๆเราสร้างเมื่อ8ปีที่แล้วเราก็ใช้สินเชื่อของแบงก์จนพอมา
ครับ ครับ
3-4 ปีแรกเราก็ประสบความสำเร็จคืนหนี้ได้หมดได้เร็วก่อนกำหนดแต่พอมาเจอโควิดเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ปัญหาใหญ่ก็คือรายได้มันไม่สม่ำเสมอแล้วก็เป็นปัญหาหลักเลยซึ่งการบริหารเนี่ยค่อนข้างยาก
ครับ
พอมีมาตรการนี้ออกมาเนี่ยเราก็ศึกษาแล้วเราก็ติดต่อทางแบงก์ว่าเราสามารถที่จะเข้าร่วมได้ไหม
ครับ ครับ
เพราะมองเห็นแล้วจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ผมว่ามาตรการนี้ต้องชมแบงก์ชาติมาตรการนี้มันโดนใจ
ครับ
แล้วก็โดนหัวใจของ SME จริงๆเราก็เลยพยายามจะเข้าร่วมคือจริงๆเราก็ตามธรรมชาตินะเพียงแต่ว่าเราต้องเชื่อใจแบงก์
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเชื่อใจแบงก์ที่เราเป็นหนี้อยู่เนี่ยนะฮะว่าเขาสามารถทำให้เราได้แค่ไหนคือเราเป็นผู้สนับสนุนเขาด้วยนะไม่ใช่เขาสนับสนุนเรานะ
ครับ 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 <laughs> ครับ
คือเหมือนกับว่าทางแบงก์จริงๆเขาก็อยากจะให้เข้ามาตรการเพราะส่วนต่างหรืออะไรเนี่ยเขาก็ได้จากแบงก์ชาติแต่
อืม
ปัญหาใหญ่คือของเราเนี่ยจะไม่ใช่ NPL เขาก็กลัวว่าเราจะเป็น
ครับ ครับ
NPL
ก็คือหมายความว่าจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยก็ใช้เป็นหลักประกันกู้สินเชื่อกับแบงก์มาก่อนถูกไหมฮะก็คือเป็นอาคารนี้เลยที่ใช้เป็นโรงแรม
ใช่ใช่ ใช่อาคารนี้เลยใช่
ครับผมครับ
4-5 สาขามีสาขานี้สาขาเดียว
อ๋อ
ที่เราเพราะตรงนี้เนี่ยเราสร้างใหม่เลย
ครับ
ความเห็นของผมนะ
ครับ
คือเราก็ศึกษาสัญญาทุกอย่างเนี่ยโอเคมันก็แฟร์นะจริงๆเวลาจำนองเนี่ยเราก็จำนองกับแบงก์อยู่แล้วแต่ตอนนี้มันมีแบงก์ชาติเข้ามาด้วยซึ่งทำให้เรามั่นใจมากขึ้นดูแล้วมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรผมว่ามีแต่ได้แล้วก็เป็นน่าจะเป็นทางรอดเดียวนะของ SME สมัยนี้เพราะตั้งแต่ที่เราโดนโควิดมาเนี่ยจากมาตรการทุกๆมาตรการมันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายจนถึง
ครับ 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 อืมอืม
สิงหานะฮะแนวโน้มก็ยังไม่ดีขึ้นเราก็หวังว่าจะเปิดเมืองได้เร็วแต่การเปิดเมืองเนี่ยเราก็ต้องคำนึงด้วยว่าเมืองไทยเปิดแต่คู่ค้าต่างประเทศเขาเปิดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ครับ
play safe ไว้ก่อนแล้วมาตรการเนี่ยมันยาว3ปีถึง5ปีเราไม่ต้องกังวลปัจจัยที่รายจ่ายเนี่ยที่เราควบคุมไม่ได้อันนี้จะเบาลงเยอะเราต้องการ
อืม ครับ
play safe แล้วก็ต้องยืนหยัดได้ ในระยะยาวคือเราทำธุรกิจโรงแรมเนี่ยปัจจัย 2-3 อย่างหรือ 3-4 อย่างที่สำคัญนะฮะก็คือเป็นvalue ของ asset
ครับ
รายได้จริงๆอ่ะจริงๆต้องคำนึงถึงรายได้ก่อน
ครับ
จะมีรายได้ก็ต่อเมื่อคุณมี asset ที่ดีที่มีคุณภาพ asset ที่ดีมีคุณภาพรักษาความสะอาดเนี่ยสมัยนี้มันต้องมาจากพนักงานของเราพนักงานเราก็ต้องมีคุณภาพรักษา asset และ3อย่างนี้มันจะ
ครับ
balance กันเองลูกค้าเยอะรายได้เยอะแรงงานเราก็จ่ายเยอะ
ครับ ครับ
ถ้าลูกค้าน้อยค่าไฟก็จ่ายน้อยแต่มีปัจจัยเดียวที่เป็นรายจ่ายที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือภาระหนี้ถ้าเราปลดภาระหนี้หรือวางภาระหนี้ไว้หรือหยุดดอกเบี้ยได้เวลาถึง3ปี5ปีข้างหน้าเนี่ยเวลาเราจะยืนหรืออะไรเนี่ย
อืม ครับ ครับ
มันค่อนข้างจะง่าย เอ๊ะเราก็ดูในสัญญานะสัญญาก็ระบุชัด
ครับ ครับ
นะฮะว่าเรามีสิทธิ์ซื้อคืนเป็นคนแรกเวลาเราต้องคืนเขา
ครับ ครับ
นะฮะเราก็คืนจากราคานี้นะจากราคาหนี้เดิม
ครับ
โดยหักค่าเช่า
ครับ
นะฮะซึ่งเราก็เรียกว่าตั๋วเด็ก ระหว่าง3ปีนี้เราจ่ายค่าเช่าไปเท่าไหร่
ครับ ครับ
ก็เอาค่าเช่าเนี่ยมาหักจากเงินต้นใช่
ครับ เหมือนเราทยอยผ่อนเขาพูดง่ายๆ
ใช่ใช่แต่ไม่มีดอกเบี้ยไง
ครับครับ ครับอืม
คือดอกเบี้ยมันโดนหยุดไปแล้ว
ครับอ๋อ
ซึ่งดูแล้วมันก็ไม่มีแต่ข้อดีนะ
ครับ
ก็คำนวณจาก ปีที่ผ่านมา
ครับ
6 เดือนที่ผ่านมานะฮะเราก็ส่งตัวเลขให้เขาแล้วเขาก็จะคำนวณมาให้เราเสร็จว่าเราสมควรนะฮะสมควรจะผ่อนได้ไหวแค่ไหนนะฮะไม่ใช่มาเพิ่มภาระเรา
อืม อ๋อ ครับครับ
นะฮะ ไม่ต้องกังวลนะฮะ
ครับ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยยอดใครก็ไม่ดีทั้งนั้นทางเขาก็รู้นะเขาคงไม่ได้ว่าเอายอดของปีที่แล้วมาคิด
อืมอืมครับ
เขาเอายอดของปีนู้นด้วยมาคิดตัวผมเองนะก็แปลกใจนะฮะเราก็อยู่ในร่วมในหลายๆกลุ่มก็มีได้ข่าวว่าSME
ครับ ครับ
เข้าไม่ได้อย่างนู้นไม่ได้หาเงินซอฟต์โลนไม่ได้แต่เราผ่านมาแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยถ้าทำจริงๆอ่ะนะถ้ามีการติดต่อกันจริงๆไว้ใจกันจริงๆอ่ะผมว่าผ่านได้
ครับ
แล้วก็อันนี้คือเป็นมาตรการเดียวจากประสบการณ์ที่ผมผ่านมาเนี่ยนะฮะไม่มีมาตรการอื่นเลยที่เราจะได้ประโยชน์สูงสุดคือต้องช่วยกันทางแบงก์ชาติก็ไม่อยากให้แบงก์มีปัญหา
ครับ
แบงก์ก็ไม่อยากมีเป็น NPL เขา support เราเต็มที่อยู่แล้วเขาต้องการอะไรหรือต้องการเอกสารอะไรเราพยายามใจเย็นนะครับแล้วก็เชื่อใจเขาว่าเขาจะพาเราไปได้
ครับ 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 แล้วเราก็ได้ฟังเสียงของผู้ประกอบการตัวจริงนะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการพักทรัพย์พักหนี้อย่างคุณวิชัยกันไปด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่เป็นผู้ประกอบการใช้ทรัพย์สินของคุณเป็นหลักค้ำประกันกับสถาบันการเงินเหมือนเช่นคุณวิชัยทำอยู่นะครับโครงการนี้พักทรัพย์พักหนี้อาจจะเป็นทางรอดทางที่จะช่วยให้คุณผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้เช่นเดียวกันครับและถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ส่งไปให้คนที่คุณห่วงใยแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับครั้งหน้าจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจมาให้ติดตามกันอีกอย่าลืมติดตามได้ที่นี่เช่นเคยครับกับพวกเรา Living Sneak Peek